วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าอสูรคนไหนสวยที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะ เช่นเคยคลิปนี้เสาหลักบิงซูก็ไม่ได้คิดเองเออเองแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าได้ทำการเปิดโหวตในชุมชนขึ้นมาค่ะ และต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าไปโหวตกันด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และขอโทษเพื่อนๆที่โหวตไม่ทันด้วยนะคะ เสาหลักบิงซูมาแล้วค่ะ อันดับที่สิบพี่สาวแมงมุมที่มีวีรเวรวีรกรรมทำให้คนเกลียดเข้าไส้แห่งภูเขานาตางูโมะผู้ที่ถูกแม่ชิโนบุเชือดตายอย่างอนาถไม่คิดเลยค่ะว่าเธอจะได้รับการโหวตกับเขาด้วย ซึ่งถ้าเราลองพิจารณาเธอดีๆแล้วแล้วก็เธอก็สวยจริงๆนั่นแหละค่ะ ถ้าหากรูปลักษณ์ภายนอกของเธอไม่หยุดลงตอนเป็นอสูรแล้วเติบโตตามกาลเวลาแล้วก็คงจะสวยไม่แพ้แม่แมงมุมอย่างแน่นอนค่ะโดยบรรดาเพื่อนๆที่โหวตให้เธอนะคะไม่ได้ออกความคิดเห็นกันเอาไว้เสาหลักบิงซูก็เลยไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆที่โหวตให้เขาคิดเห็นยังไงกันค่ะ อันดับที่เก้านาคิเมะอาเจอสูรสาวดีดบิวะแห่งปราสาทไร้ขอบเขตโดยลักษณะของเธอก็จะเป็นอาเจผมดำสลวยเงางามยาวปิดหน้าปิดตานะคะโดยถ้าเราสังเกตรูปหน้าของเธอแล้วแล้วก็หน้าเรียวคมปานผ่านมีดหมอเกาหลีมาแล้วเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเปิดผมของเธอออกมาแล้วแล้วก็เราก็จะเห็นดวงตาที่แสนน่ากลัวนี้ค่ะซึ่งดูไปดูมาก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะแบบหลอนๆอะค่ะโดยความคิดเห็นของคนที่โหวตให้เธอนะคะจะชอบความลึกลับไม่ค่อยพูดค่อยจาของเธอนี่แหละค่ะซึ่งพอมาคิดคิดดูแล้วความลึกลับน่าค้นหาแบบนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของผู้หญิงเหมือนกันค่ะสงสัยคนที่โหวตให้มีแฟนขี้บ่นละสิถึงได้โหวตให้ผู้หญิงที่เงียบๆแบบนี้สารภาพมาซะดีๆ อันดับที่แปดเอ็นมุอสูรฝันหวานแห่งรถไฟนิรันดร์กาลถึงแม้ตัวเอ็นมุจะเป็นผู้ชายนะคะทุกคนแต่ว่าตัวเอ็นมุเองก็เป็นหนึ่งในสาวสวยเช่นเดียวกันค่ะโดยเสน่ห์ของเธอนะคะถ้าจะให้เสาหลักบิงซูหาจุดจุดนี้แล้วก็คงจะเป็นรอยยิ้มนี่แหละค่ะเพราะรอยยิ้มของนางนะคะดูแบบเป็นรอยยิ้มที่ตราตรึงใจเป็นยิ้มที่หวานจากใจจริงเลยค่ะแต่ว่าเวลาที่เธอสยะยิ้มออกมานะคะมีใครคิดแบบเราบ้างว่ายิ้มหวานๆของเธอมันเหมือนยิ้มจากนรกเลยค่ะเพราะว่ามันก็แอบปนความน่ากลัวอยู่หน่อยๆเหมือนกันค่ะซึ่งคนที่โหวตให้เอ็นมูนะคะก็ชอบในจุดๆนี้ค่ะเพราะว่าดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะและบางคนยังบอกว่าเอ็นมุน่ารักอีกด้วยค่ะ อันดับเจ็ดสึซามารุอสูรผมสั้นที่มาพร้อมกับลูกบอลเทมาริคู่ใจผู้ที่เป็นสาวลุค hyper ซุกซนสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาค่ะด้วยความร่าเริงสดใสขี้เล่นอาจจะไปตรงสเปคของเพื่อนๆหลายๆคนจนเทใจให้เธอขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดเลยค่ะโดยความคิดเห็นของคนที่โหวตให้เธอส่วนใหญ่ก็จะชอบลุคสุดน่ารักร่าเริงของเธอนี่แหละค่ะ อันดับที่หก มุคาโกะด้วยลุคคาวาอี้ผมสั้นนะคะไม่แปลกใจเลยที่ถึงแม้ว่าในเรื่องจะออกมาน้อยมากๆแค่ออกมาโดนเชือดทิ้งก็หมดบทแล้ว เศร้าเนาะ แต่ว่าด้วยความคาวาอี้ของเธอมันก็ไปเข้าตาคนดูค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเสาหลักบิงซูเองค่ะเพราะว่าถ้าคิดคิดดูแล้วมุคาโกะตอนเป็นมนุษย์ที่มีผมสีดำหน้าตาคงจะคล้ายๆโลโก้ของเสาหลักบิงซูอย่างกับฝาแฝดแน่ๆเลยค่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะทวงความเป็นธรรมให้น้อนนะคะ คือน้อนไม่ใช่ผู้ชายค่ะ ดูยังไงยังไงก็ผู้หญิงค่ะซึ่งเสาหลักบิงซูก็ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆไปเอาข้อมูลส่วนนี้มาจากไหนจึงได้พยายามลองค้นหาดูจนได้ไปเจอเข้ากับช่องของคุณกาลันโตะค่ะซึ่งพูดเอาไว้ดีมากๆว่าเรื่องทั้งหมดมันมาจากเว็บวิกิค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ทำรายงานส่งครูน่าจะรู้กันดีว่าถ้าเอาเว็บวิกิมาอ้างอิงแล้วแล้วก็ได้ติด เอฟ ไปเรียนซ่อมแน่นอนซึ่งคุณกาลันโตะก็ได้บอกเอาไว้อีกด้วยค่ะว่าล่าสุดทางเว็บได้เปลี่ยนให้เธอเป็นผู้หญิงแล้วนะคะ ขอยืมคำของคุณการันโตะค่ะดูจากการแต่งตัว หรือเสียงพากย์
も申し訳ございません。お姿も気配も異なっていらしたの。
เห็นไหมคะว่าคาวาอี้มากๆเสียงน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้คงไม่ต้องให้เธอถกกระโปรงขึ้นมาให้ดูเพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้เป็นผู้ชายหรอกค่ะ เห็นเห็นกันอยู่ โดยเพื่อนๆที่โหวตให้เธอก็มีความคิดเห็นเหมือนกับเสาหลักบิงซูได้ได้เลยค่ะคือความน่ารักคาวาอี้ของเธอนี่แหละค่ะ อันดับที่ห้าแม่แมงมุมอสูรสุดสวยที่ทำเอาชายหนุ่มทั่วโลกต่างก็แช่งให้สามีของเธอรีบๆตายไปเพราะความอิจฉาที่มีเมียสวยขนาดนี้ค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบอิจฉาไปค่ะจบคลิปนี้ไปดูคลิปครอบครัวแมงมุมของเสาหลักบิงซูเลยค่ะทุกคนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วครอบครัวนี้มันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วจากในอนิเมะแหละไม่อย่างนั้นคงไม่รู้จักแม่แมงมุมอย่างแน่นอนค่ะแต่ก็เอาหน้ากลับไปดูสนุกสนุกเอามันก็ยังดีค่ะอย่างน้อยๆก็เป็นการสนับสนุนช่องบิงซูช่องนี้ค่ะ นอกเรื่องไปไกลเลยมาต่อต่อต่อก่อนที่เธอจะมาเป็นแม่แมงมุมสุดสะบึมแบบนี้นะคะเธอเป็นอสูรเด็กมาก่อนค่ะซึ่งลุคเด็กของเธอก็น่ารักไม่เบาเหมือนกันค่ะแต่ถึงยังไงแล้วก็เทียบกับลุคแม่สาวพราวเสน่ห์นี้ไม่ได้แบบเทียบกันไม่ติดเลยค่ะซึ่งเพื่อนๆที่โหวตให้เธอนะคะก็มีความคิดเห็นว่าชอบความฮอตร้อนแรงเซ็กซี่ของแม่แมงมุมค่ะ อันดับที่สี่เจมูซันในวงเล็บร่างผู้หญิงถึงแม้ว่าเจ๊แกจะเสียงใหญ่ขนาดนี้นะคะแต่ว่าก็มีคนชอบและโหวตให้เยอะมากๆเลยค่ะ
れたことにのみ答えよ。
จนดันเจ๊ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่เลยค่ะถ้าเรามาดูจากลักษณะผิวเผินของเจ๊แล้วนะคะก็ไม่น่าแปลกเพราะเจ๊แกหน้าคมตาคมซะขนาดนี้ค่ะโดยคนที่โหวตให้เจ๊แกนะคะก็จะชอบในความสวยร้ายๆเหวี่ยงๆของเจ๊แกนี่แหละค่ะ มาถึงอันดับที่สามคุณทามโยะอสูรกุลสตรีที่สวยสง่าสุดๆค่ะมาพร้อมกับดวงตาที่น่าค้นหาด้วยท่วงท่าการเดินการขยับที่ดูเรียบร้อยมากๆและลุคผู้ใหญ่สุขุมนุ่มลึกของเธอมันทำให้เพื่อนๆโหวตเธอจนขึ้นมาเป็นอสูรสุดสวยท็อปสามของเรื่องเลยค่ะแต่อันดับหนึ่งในใจยูชิโร่นะจะบอกให้ มาต่อที่ความคิดเห็นของเพื่อนๆโดยรวมค่ะส่วนใหญ่ก็จะชอบที่คุณทามโยะดูเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเรียบร้อยเป็นแม่ศรีเรือนอบอุ่นแต่ก็น่าค้นหาค่ะ และอสูรที่สวยเวอร์อันดับที่สองก็คือน้องเนซุโกะของเราค่ะถึงแม้ว่าน้องจะเป็นที่สองในการโหวตแต่ก็เป็นที่หนึ่งในใจเซนอิสึเสมอค่ะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยค่ะที่น้องจะได้อันดับที่สูงขนาดนี้เพราะว่าน้องนะคะชอบไปติดอันดับต้นๆของผลโหวตต่างๆอยู่เสมอค่ะขอพูดคำนี้อีกรอบค่ะว่าคนที่เห็นน้องแล้วคิดว่าน้องไม่สวยคงมีแต่คนตาถั่วเท่านั้นล่ะค่ะ โดยใบหน้าที่แสนอ่อนโยนบวกกับบทบาทท่าทางที่ทำเอาแฟนๆเรื่องนี้ต้องละลายและพากันคอสเพลย์ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะซึ่งเสาหลักบิงซูก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่โหวตให้น้องเนซุโกะทุกคอมเมนต์มานะคะและได้สรุปความคิดเห็นของเพื่อนๆมาเป็นคำสั้นๆแต่ได้ใจความว่าน้องเนซุโกะโคตรน่ารักค่ะ และแล้วก็มาถึงอสูรมงลงอันดับที่หนึ่งนางงามอสูรสาวได้แก่ดาคิอสูรสาวสุดสวยแห่งภาคย่านเริงรมย์ค่ะโดยนิยามความสวยของดาคินะคะอันนี้เอามาจากแฟนบุ๊กเล่มหนึ่งค่ะหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าเรื่องซุบซิบยุคไทโช หากพูดถึงความนิยมในตัวของดาคิแล้วล่ะก็เธอคืออันดับหนึ่งตลอดกาลของย่านเริงรมย์ความสวยเวอร์ของดาคินะคะสวยขนาดที่ว่าถ้าผู้ชายใจเสาะได้พบกับเธอตัวเป็นๆเห็นกับลูกตาเป็นต้องล้มหมดสติไปเลยคิดดูสวยจนผู้ชายเป็นลมมันจะขนาดไหน และถ้าหากชายใดโดนเธอเป่าลมใส่หูแล้วแล้วก็จะต้องตื่นเต้นจนถึงขั้นฉี่ราดกันเลยทีเดียว โดยความคิดเห็นของเพื่อนๆที่โหวตนะคะก็จะเป็นเอกฉันท์มากๆว่าเธอสวยเซ็กซี่มากๆอย่างกับนางแบบและเป็นที่หนึ่งของเรื่องอย่างแน่นอนค่ะซึ่งเราคงจะได้พิสูจน์กันเร็วๆนี้ในอนิเมะภาคสองค่ะว่าเธอสวยขนาดไหน แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะเพราะว่าเสาหลักบิงซูอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าบางทีอ่านช้าไปบ้างแต่ก็อ่านแน่นอนและอะไรที่ตอบได้ก็จะตอบนะคะเพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากจริงๆค่ะแต่ก็ชอบนะคะที่ได้อ่านความคิดเห็นต่างๆของเพื่อนๆค่ะ